โอ้โหกลิ่น มิ้นท์เปปเปอร์มินต์นะ สุดครับสุดๆ ไม่ ยืดยาดเลย
ยังไม่ได้เทเหล้าเลย กินเหล้าโชยแล้ว
ไฮไลท์มาแล้วครับ โอ้ย ยาวเป็นศอกเลย
พิมพ์อะไรพี่ ผมยังไม่ได้ออเดอร์นะ
เข้ากับหน้าร้อนนะครับเนี่ย วันนี้นี่ร้อนทั้งวัน
เอาเหรอ
วันนี้นี่ถ้าไม่ได้นี่
อะไร
เดี๋ยวเอาเป็น White House พี่ก็ได้
ผมยังไม่ได้จดออเดอร์เลย <laughs> ผมยังงงอยู่เลยเนี่ย
ท่อนจบครับท่อนจบ
เอาเป็นแก้วถัง พี่เอาเป็นแก้วหรือเป็นถังนะครับ
ได้แล้วครับ
260
ขอบคุณมากครับพี่ สุดๆครับสุดๆ